ผมจะไปแสวงบุญที่อินเดียทุกปีไปนอนอยู่เงี้ยครับระหว่างหลับเนี่ยก็เจอกระตกขาผมขยับตัวไม่ได้ในวัดด้วยนะครับในวัดด้วยนะครับองค์นี้ก็มีประวัติครับก็มีลุงแก่ๆอยู่ก็เดินมาว่าหนูลุงไม่มีตังค์ลุงก็หยิบมาให้ดูเราก็อยากเทสสายตาตัวเราเองว่าเราได้วิชามาขนาดไหน
นี่เป็นนางเสน่ห์จันทร์
เขาจะมีกู่ต้นจันทร์กับกู่ตะเถนขึงหนังผมถือว่าเป็นศิลป์ที่สวยมากเพราะเป็นศิลป์สุโขทัยองค์นี้หกร้อยปี
ต้นจัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คนค้นพระ
สวัสดีครับ
Special นะครับคอนเทนต์ที่เราจะมาพูดถึงของสะสม ซึ่งเป็นพระเครื่องหรือเครื่องราง และแขกรับเชิญของเราเอากลุ่มพระบ้านเนี่ยมาคุยกันเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับแชร์ความรู้ต่างๆนานา วันนี้นะครับแขกรับเชิญก็พิเศษมากๆว่าเป็นเพื่อนผมนะครับเรียนม สี่ เทพศิรินทร์มาด้วยกันนะครับรู้จักกันมา สามสิบสาม ปีนะครับยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
เฉยนะครับคุณฉัตรชัย สูตรสุคนนี่คือคุณปอมธีรัตน์นะครับก็เป็น
สวัสดีครับ
ผู้เชี่ยวชาญประจำรายการและผมคาเชนสัทธาทิพย์ครับผมคือที่ชวนมาเนี่ยก็รู้ว่าเวลาเขาแบบเขาโพสต์ Facebook โอ้โห rare item ของมาตรฐานของดีๆแล้วก็เป็นพระที่คนในวัยรุ่นผมเนี่ยเก็บซะเยอะครับก่อนอื่นคำถามแรกที่ขออนุญาตถามเพื่อนคือเพื่อนทำอาชีพอะไร
ผมมีโรงงานทำของเด็กเล่นนะครับทำจากไม้ในแบรนด์ทิปทอยก็จะขายในประเทศเป็นหลักแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งทำเป็นไม้วัดตัวส่งองค์การยูนิเซฟ
แล้วเขาไปวัดเพื่ออะไรเพื่อไปตัดเสื้อหรือเพื่อไป
ไม่ไม่ไม่ครับเขาไปวัดเด็กครับไปวัดเด็กแรกเกิด
ต่างชาติเขาผลิตเองไม่ได้เหรอครับพี่
จริงๆแล้วเนี่ยต้นทุนในเมืองไทยถูกกว่าครับครับ
ทีนี้ถามเพื่อนเลยที่เห็นอยู่เนี่ยโอ้โหเลี่ยมทองทุกองค์เข้าตลับสวยงามจุดเริ่มนะเพื่อนที่คิดว่าจะสนใจอยากเก็บพระเครื่องอยากสะสมเนี่ยที่มาเนี่ยมายังไง
มาจากที่ว่าพอดีคุณพ่อเนี่ยมีพระเครื่องอยู่จำนวนหนึ่งแต่เราไม่รู้ว่าพระนั้นเรียกชื่อว่าอะไรผมก็เลยเข้ามาศึกษาว่าเออพระจะเรียกอะไรอะไรอะไรเป็นหลัก
มันก็จะมีเรื่องราวอิทธิปาฏิหาริย์พุทธคุณอะไรต่างๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่จะทำให้เรารู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วยังไงแล้วมีการไปคัดมาเพื่อมาห้อยติดตัวเพื่อพึ่งพุทธคุณอะไรอย่างนี้ไหม
สมัยก่อนเนี่ยจะห้อยทัชคุณอเป็นหลัก
เพราะอย่างที่บอกผมกับเขาเนี่ยเรียนโรงเรียนเทพศิรินทร์
อ๋อศิษย์เก่า
เด็กเทพศิรินทร์ก็ต้องแบบกราบไหว้ท่านเจ้าคุณนอแน่นอนอยู่แล้วถือว่าทุกคนเป็นศิษย์โดยอัตโนมัติ
ครับผม ครับผม
แล้วห้อยรุ่นไหน
ตอนนั้นผมห้อยปกเจ็ดครับ
คือพญานาคมีเจ็ดเศียร
เจ็ดเสียนใช่ครับเรียกปกเจ็ดเป็นพระผงครับคือพระผงปกเจ็ดของท่านเจ้าคุณนอเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าเป็นปกเจ็ดที่สวยที่สุดในประเทศไทยหมายความว่าการแกะพิมพ์การออกแบบทุกอย่างสวยมาก
อ่า พระผง การออกแบบแม่พิมพ์ รายละเอียด
ใช่ครับสวยมากใช่ครับ
ศิลปะงดงาม
เช่ามาหรือยังไงครับ
ตอนนั้นองค์แรกเป็นพระที่คุณพ่ออยู่ในคอ
แล้วคุณก็ไปขโมยมา
มา <laughs> ก็ให้ผมมาครับ <laughs> ก็ให้มา
อ๋อพ่อให้ไปคุ้มครองลูก
ตั้งแต่นั้นผมก็เริ่มมาศึกษาในวงการพระเครื่อง
อ่า
เริ่มเข้ามาสะสมก็เก็บมาเรื่อยๆแต่พระของคุณพ่อส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีมูลค่าเพราะก็จะได้มาฟรีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าเป็นคุณพ่อเป็นข้าราชการ
ครับ
เป็นเป็นทหารเป็นทหารก็มีลูกน้องอะไรมาให้เงี้ย
เป็นนายทหาร เพราะฉะนั้นก็จุดเริ่มก็คือ ของพ่อ
ครับผม
เริ่มจากเจ้าคุณนอด้วยเกี่ยวไหมที่เราเป็นนักเรียนเทพศิรินทร์เกี่ยวไหมจริงๆ
ถามว่าเกี่ยวไหมก็มีส่วนครับแต่ว่าปกติอ่ะผมก็มีประสบการณ์ท่านเจ้าคุณนอ
กับตัวเองเลย
กับตัวเองเลย
เรื่องอะไรบ้าง
ผมจะไปแสวงบุญที่อินเดียทุกปีก็เจอเหตุการณ์ประหลาดหลายๆครั้งคล้ายๆว่าภูตผีปีศาจเหมือนกันครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของผมนะ
ครับ
ครับครับ
ก็ไปนอนอยู่เงี้ยครับก็เจอกระตกขาในวัดด้วยนะครับในวัดด้วยนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณนอนแบบเรียงเรียงกันหลายคนหรือนอนเดี่ยวๆคนเดียวในห้อง
นอนนอนเดี่ยวจะมีสี่ห้าคนนอนใช่ไหมครับแต่ว่าก็นอนทีละคนละเตียงคนละเตียงก็ประมาณสักเที่ยงคืนกว่าระหว่างหลับเนี่ยผมเริ่มมีความรู้สึกผมขยับตัวไม่ได้เกิดอะไรขึ้นอยู่เมืองไทยผมไม่เคยเป็นอย่างนี้
เออ เออแล้วก่อนนอนสวดมนต์อะไรก่อน
ไม่ได้สวดเลยผมลืมสวดก็คิดว่าอยู่กันเยอะก็คิดว่าไม่มีอะไรเพราะว่ามีพี่ข้างๆเขาสวดเออชินบัญชรอยู่ก็คิดว่าโอ้โหคุ้มแล้วในห้องนี้
ครับ <chuckles>
อาศัย
อะไรก็ข้างๆกันอยู่
อาศัยเขาอะมาคุ้มครองเราด้วย
ครับ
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 ตอนนั้นคิดอย่างในใจอย่างว่าห้อยเจ้าคุณนอปกติตอนนั้นห้อยพิมพ์ไตรภาคีไปเป็น ห้าเหลี่ยม
ครับ ห้าเหลี่ยมครับ
ข้างหน้าถ้าจะเป็นรูปเหมือนข้างหลังก็จะเป็นยันแต่ก็ขวามธรรมดาเนี่ย
อ่า อ่า
ครับ
ครับ
ก็อาราธนาถึงท่านพอเริ่มคลายเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะงีบแบบอีกรอบนึงโดนกระตกขาแบบกระตกขาแรง
คราวนี้มาแรงเลย
ครับ
ตอนนั้นก็เอะใจแล้วคว้าท่านเจ้าคุณนออยู่ข้างๆคล้องคอแล้วบอกอาราธนาหลวงปู่ช่วยใครว่าช่วยคุ้มครองลูกด้วยแล้วก็ช่วยสั่งสอนเขาว่า
อืม คุ้มครองลูกหน่อย อ่า เอออย่ามาเบียดเบียนรบกวนกัน
เรามาแสวงบุญจะมาเบียดเบียนรบกวนเราตรงนี้
มันบาป
ครับหลังจากนั้นก็เงียบก็ผมก็หลับสบายไปตรงนั้น
อ่ะทีนี้พอเริ่มจากเจ้าคุณนอละพระเจ้าคุณนอก็ไม่ได้แบบว่าแพงทุกรุ่นก็เรียกว่าแบบยังสามารถให้นักเรียนหรือคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยยังหามาห้อยคุ้มครองแม้แต่ข้าราชการเขาก็มีความเชื่อว่าห้อยท่านแล้วก็จะเจริญเติบโตในอาชีพตำแหน่งเลื่อนยศเลื่อนขั้นอะไรเงี้ย
ครับผม ครับผม
เพราะว่าท่านเจ้าคุณนอเนี่ยท่านก็เป็นข้าราชการเก่าที่ใกล้ชิดกับรัชกาลที่หกเป็นมหาดเล็กต้นห้อง
ใช่ครับ
ที่ดูแลเรื่องการกินการอยู่การอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วพอรัชกาลที่หกท่านเสด็จสวรรคตท่านเจ้าคุณนอก็เลยบวชถวายเป็นพระราชกุศลยาวไปจนแบบมรณภาพ
ครับผม
ครับ
เลย
ครับผม
ท่านเจ้าคุณนอเนี่ยเขาก็เรียกเป็นว่าอรหันต์กลางกรุง
ครับ
ท่านเจ้าคุณนอเนี่ยมีกฎของท่านคือท่านจะไม่ออกนอกวัดท่านจะอยู่ในวัดแล้วท่านก็จะสวดมนต์อยู่ในบทอยู่ในกุฏิตลอดจนคนยกย่องท่าน
ครับ ครับ
ว่าท่านเนี่ยเป็น
อรหันต์
พระอรหันต์เพราะว่า
ครับ
เจ้าคุณนอก็จะสไตล์เนี่ยครับคือถ้าเป็นพระที่เมตตาเป็นพระปฏิบัติเวลาห้อยท่านก็จะร่มเย็นจะเย็นตัวเย็นใจอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเกี่ยวกับการคุ้มครองก็ถือว่าโดดเด่นเนาะคุ้มครองไม่ให้เกิดอุบัติเหตุไม่ให้เกิดอะไรอย่างเงี้ย
ในมุมมองที่ผมมองครับผมว่าผมว่าครบทุกอย่างครับ
อ่า พอเริ่มจากเจ้าคุณนอซึ่งเป็นเกจิแล้วไปต่อองค์อื่นพระอะไรเพราะอะไรด้วยจากเจ้าคุณนอ
เจ้าคุณนอก็ภาคกูก็คือสององค์นี้วัดเกตองค์เนี้ยครับที่ผมมีประสบการณ์ที่บ้านผมทำงานประมูลถ้าผมไม่ห้อยวัดเกตไปปุ๊บเนี่ยผมประมูลงานไม่ได้
อ๋อ
อืม จะไม่ได้งาน ครับผม
ถ้าผมห้อยวัดเกตไปปุ๊บเนี่ยก็ได้ตลอด
เราต้องมีการขอไหมขอ
ไม่ต้องขอก็เกิดขึ้นนะท่านว่าวันนี้ลูกจะไป
ประมูลงาน
ประมูลงานขอให้เออสเปโตช่วยผมช่วยลูกด้วยอะไรเงี้ย
สำเร็จ
เป็นหกชั้นอกตันนะครับ
ใช่ครับผม
อืม
สวยมาก
ก็เรียกว่าเป็นองค์คู่กายถ้าจะเกิดมีการจะต้องไปบิดงานไปประมูลงานเขาก็ต้องห้อยองค์นี้ไปถึงจะสำเร็จ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเราก็อุ่นใจมั่นใจด้วยได้มายังไงล่ะคุณ
ได้มาจากเคมาบุญครองครับ
อืม
มูลค่า
สี่แสนครับ
สี่แสน
ตอนนี้กำไรท่วมแล้ว
รถได้คันหนึ่งอะตอนนั้นอะรถดีๆเลยตอนนี้ราคาไปถึงไหนแล้วผมอยากจะได้อย่างเขาบ้าง
ครับผม ก็สภาพนี้ก็ต้องมี สามสี่ ล้านนะครับพี่
ก็ถือว่าสมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านสร้าง
ครับ
ครับ
ก็ยังอยู่ในเส้นทางของความเป็นเบญจภาคีเหมือนกันนะ
ใช่ครับผม
ครับผม
อ่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นสมเด็จวัดระฆังก็แล้วแต่เป็นวัดเกศไชโยจังหวัดอ่างทอง
ครับ ครับผม
มีองค์ไหนอีกที่ควักตังซื้อเก็บ
ที่เห็นเนี่ยเกือบทั้งหมดครับที่ว่า
ของคุณทั้งหมด
ใช่ครับ
ไม่ใช่ของมรดกตกทอด
ใช่ครับจะมีหลวงพ่อปานวัดวัดบางนมโคองค์เดียวที่เป็นของคุณพ่อติดตัว
อืม
ครับผม
ระหว่างนั้นก็คือเก็บพระกรุด้วยหลวงปู่โต๊ะด้วย
ใช่ครับผม
ก็ควบคู่กันไป
ควบคู่กันไป
แล้วหลวงปู่โต๊ะองค์แรกที่คุณมีคือ
แช่น้ำมนต์ปลดหนี้องค์นี้ครับ
ตอนนั้นก็ซื้อมาไม่แพงใช่ไหม
ก็ไม่แพงมาก
ผมเริ่มสะสมพระประมาณปีสามสี่สามห้าเนี่ยปลดหนี้เนื้อเกสรนี่ก็แพงแล้วแพงกว่ากว่า
เอาเกสรครับผมสร้างน้อยครับผม
ใครเลย ประสบการณ์เยอะมากไงเรื่องเกี่ยวกับปลดหนี้โดยตรงอ่ะ
ครับ
ที่มาก็คือว่าพอหลวงพ่อท่านสร้างเสร็จแล้วก็ท่านจะให้ลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็แบบบอกว่าการค้าเงินทองฝืดท่านก็บอกอ่าเอาองค์นี้ไปปลดหนี้ปลดสิน
เออครับ
แล้วทีนี้พอเกิดประสบการณ์คือเขาปลดหนี้ได้สำเร็จ
ครับ
ถึงมามีชื่อรุ่นตามมันทีหลังแล้วบางทีถ้าแบบแช่น้ำมนต์ก็จะเป็นแบบนี้จะขาวๆจะไม่ค่อยเหลืองเพราะบางทีเนื้อเกสรบางทีก็จะออกโซนเหลืองเข้มก็มีนะ
คือบางองค์จะออกเป็นคราบครับแต่องค์เนี้ยสังเกตก็จะเป็นตุ่มๆๆจะไม่ผุดขึ้นมาเลยครับคิดว่าน่าจะแช่อยู่ข้างล่างแล้วนาน
ครับสีก็จะแบบอ่อนๆทีนี้เราก็เข้าสู่หมวดของหลวงปู่โต๊ะแล้วนะครับ
อ่อนๆ
ครับผม
ซึ่งที่เห็นเนี่ยก็เป็นปิดตาล้วนๆก็เริ่มจากปลดหนี้เนื้อเกสรอันนี้ก็เป็นปลดหนี้ใบลาน
ครับ
ใบลานครับ
หลังยันนะก็จะมียันนะกับยันตรีนะ
ตรี
ครับ
ยันนะก็จะนิยมกว่า
นิยมกว่าครับ
ราคาแพงกว่า
ใช่ครับ
คำว่านะก็คือแบบณมหาเศรษฐีนะ
ใช่ครับ
ใครก็อยากเป็นเศรษฐีอ่ะมาองค์นี้ครับผม
องค์นี้เป็นเงินล้านเนื้อเกสรครับองค์นี้เป็นองค์ที่ผมรักมาก
อืม
เพราะอาจารย์ที่สอนการดูพระผมเนี่ยให้พระองค์นี้ผมมาท่านเสียชีวิตไปแล้วคือเฮียจัวตลาดภูองค์นี้เฮียจัวหยิบจากเซฟแล้วหยิบมาให้บอกให้ติดตัวเอาไว้
ครับ ครับ
เฮียจัวบอกว่าให้เอาของจริงแล้วไปศึกษาดูจะบอกว่าเฉยองค์เนี้ยศึกษาดูแล้วจำให้แม่นจำพิมพ์ทรงและเนื้อเป็นองค์ครู
ครับ พอมาปุ๊บอันนี้ก็จะช่วยให้เราแบบว่าเป็นขึ้นอย่างเร็วถ้าเรามีของจริงให้สัมผัสทุกวันคือผมก็ศึกษาพระด้วยวิธีนี้เหมือนกัน
ครับ
สิบปากว่าไม่เท่า
ใช่
ตาเห็น
อ่ะต่อมาองค์นี้ใช่ไหมนี่หลังเต่าอ่ะ
นี่หลังเต่าครับ
หลังเต่าเนี่ยก็เพราะว่าด้านหลังอ่ะจะนูนซึ่งองค์นี้เจ๋งมากเพราะว่ามีเส้นผมของท่าน
ครับ
อืม มีเกสา
นี่เกศาอยู่ข้างหน้า
จริงๆตามหลักการภาษาไทยในเกศาเนี่ยใช้กับพระมหากษัตริย์เป็นราชาศัพท์
อ๋อแต่ว่าคนเล่นพาเรียบดีมาตลอดเลย
พระก็ยังไม่ได้ใช้ราชาศัพท์
ครับผม
พระก็จะมีศัพท์สำหรับพระเขาก็เรียกกันจนคุ้นปากแล้วนะ
คุ้นปากไปแล้ว
อ่าถ้ามีเส้นผมอ่ะ
เส้นผมหลายเส้นเลยนะครับ
ดำๆบางเส้นก็จะแบบงอกขาวๆซึ่งแต่ว่าหลังเต่าส่วนใหญ่ที่ผมเจอจะดำๆเลยนะ
ส่วนใหญ่ที่ผมผ่านหลังเต่ามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีเกศาองค์หลวงปู่อยู่ข้างหน้าถ้าเป็นส่วนใหญ่
ครับ อืม ครับ
องค์นี้เป็นปิดตายันดวงเล็กซึ่งแต่ก่อนเนี่ยราคาบวยเลยถ้าอยู่ในเนี้ย
ถูกครับ
ครับ
ยันดวงเล็กนี่แบบด้านหลังจะเป็นยันสุกิติมานะเหมือนกับพระปิดตาจัมโบ้
กิติมา โต้
ย่อส่วนจากจัมโบ้มาเป็นมินิก็คือยันดวงเล็ก
ครับ
ใช่สมัยก่อนไม่แพงครับครูครับ
ใช่ แต่ว่าผมขายไปสามหมื่น
<laughs> ได้ราคาแล้ว
แสดงว่าพี่มีผ่านมาหลายองค์แสดงว่ามีได้แบ่งออกด้วยเหรอครับ
ไม่ได้แบ่งออกครับเพียงแต่ว่าเพื่อนผมกับเคเนี่ยเป็นสายตรงหลวงปู่โตะเพราะฉะนั้นเวลาเขาได้พระมาปุ๊บเนี่ยผมก็จะไปนั่งส่องผมก็จะคัดองค์ที่สวยที่สุดในรังของเขาอ่ะเข้ามาเก็บที่รังผม
ไม่ได้แบบว่าตั้งใจที่จะแบบว่าขายออกเอากำไรอะไรงานไม่เพราะคุณเป็นนักสะสม
ไม่ไม่ครับ ผมเป็นนักสะสมผมผมผมไม่ได้ขาย
คืออยากได้องค์ที่แชมป์ที่สุดสวยสุดที่เราหาได้
ใช่ครับค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ
ต่อมามาทางด้านเกจิเหมือนกันคือเป็นหลวงปู่โต๊ะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นิดๆนะครับเพราะแล้วท่านก็ไปมรณภาพปี สองสี่ แต่ในเนี้ยที่ผมเห็นเนี่ยผมเห็นเหรียญหนึ่งที่แบบว่าต้นตำรับเลยสร้างตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ
เขาเรียกปู่เหรียญ
กู้เหรียญครับใช่ครับ
เหรียญนี่เลยครับเป็นเหรียญทรงใบโพพระพุทธชินสีถ้าเกิดสร้างในยุคอย่างเงี้ยต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของพระมหากษัตริย์
ครับผม
พระพุทธชินสีที่จะเป็นพระแบบพระในกรุงเทพนะ
ใช่ครับ
พระพุทธชินสีพระพุทธศาสดาอะไรอย่างเงี้ย
องค์นี้ผมก็ได้จากเคมาเป็นคอมาเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายปุ๊บเนี่ยพอผมได้ปุ๊บผมก็ให้อาจารย์ผมคือเฮียโจ้ตลาดภูดูอีกครั้งหนึ่ง
ผ่านการสกรีนจากสองตาที่เป็นแบบระดับเซียนดัง
สองตาก่อน ใช่ครับ
แล้วคุณมีแบบว่าใบสั่งไหม
มีครับ
แล้วคุณสั่งโอ้ไหนไปแล้วว่า
ผมสั่งองค์นี้ไปครับปิดตาเมฆสิทธิ์พระครูทัพวัดอนงพิมพ์แต่งครับ
ผมไม่กล้าทำหล่นเลยนะถ้ามาแนวเมฆสิทธิ์เมฆพัดเนี่ยคือเป็นเนื้อโลหะที่ตกแตกอะเราไม่เคยมีความรู้มาก่อนนะว่าแบบเฮ้ยถ้าเราเห็นแข็งแข็งหนักๆนี่เราคิดว่าจะต้องมีความแบบแข็งแรงมั่นคง
เขาบอกว่าเสริมดวงนี่จริงไหมครับ
จริงครับ
เคยลองเคยมีประสบการณ์ไหมครับ
มีครับตอนนั้นคุณพอดีภรรยาผมอ่ะเจ็บเจ็บป่วยป่วยอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยสบายสุขภาพไม่ดี
ไม่ค่อยสบายสุขภาพไม่ดีผมได้องค์นี้มาแล้วปุ๊บเนี่ยผมไปคุยกับอาจารย์ผมเฮียจัว
ครับ
ครับ
เฮียจัวหยิบกะลาหลวงพ่อน้อยให้ผมองค์
ครับ
ให้ห้อยคู่กับองค์นี้แต่นั้นแฟนผมก็ไม่ไม่ได้เป็นอะไร
ได้ผลจริงๆ
ได้ผลจริง
คือเอาไว้ให้แฟนแขวนเลย
ใช่ครับทั้งคู่
เราไล่เรียงกันไปเลยดีกว่าคุณตอม
ครับครับผม
แต่ว่าผมไม่ได้พูดตามราคานะ
ผมก็จะ
ผมพูดตามความน่าสนใจเพราะสมเด็จคือจักรพรรดิพระเครื่อง
ครับ
ใช่ครับ
อ่าองค์นี้ก่อนเลยองค์นี้แหละครับ
เป็นบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมนะครับ
ฐานแซม
ขึ้นฟ้าน้อยๆไม่เยอะกำลังน่ารักครับผม
ครับผมอันนี้เฮียโจ้ด้วยเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับ
ตอนนี้สภาพนี้ก็ต้องมีห้าหกล้านนะครับสมเด็จนี่คนหาเยอะมาก
ถ้าเกิดคนที่สะสมพระเครื่องนะครับโอกาสที่ได้เห็นพระสมเด็จระดับนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ใช่ครับ
คุณไปตามร้านที่เขาขายบางทีเขาก็ไม่หยิบมาให้คุณส่องนะ
ครับใช่ครับ
เออแต่เนี่ยเรามีโอกาสได้จับได้เห็นของจริงๆขอบคุณมากต่อมาครับองค์นี้ไม่ใช่ยุคนี้
ครับผม
ถ้าเจ้าคุณนอหลังอู่ครับ
อายุพระเนี่ยต้องสร้างก่อนปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า เท่านั้น
ครับผม
ที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านยังมีชีวิตอยู่
ครับผม
เจ้าคุณนอถ้าเป็นสมเด็จเนื้อผงเนี่ยหลังอู่เนี่ยแพงกว่าทุกรุ่นไป
ถูกต้องครับหลังอู่จะมีทั้งหมดสามรุ่นจะมีหลังอู่ธรรมดาจะมีอู่จุดแล้วก็อู่ขุดใช่ไหมครับจะมีสามอู่
แล้วมีพิมพ์เล็กไหม
ไม่มีครับ
สมเด็จหลังอู่ไม่มีพิมพ์เล็ก
ไม่มีพิมพ์เล็กครับไม่มีพิมพ์เล็กครับ
ก็จะมีแค่สามพิมพ์ที่คุณพูดมา
ใช่ครับอันนี้ถือเป็นอู่แรก
ตอนนี้หลังอู่นี่ก็เป็นหลักแสนใช่ไหมครับ
หลักแสนครับ แสน
ครับ
ที่เก็บไว้เพราะว่าเป็นศิษย์เก่าเทพศิรินทร์เหรอครับ
ใช่ครับเป็นส่วนเป็นเป็นส่วนใหญ่เลยครับ
ก็เลยต้องมีเก็บไว้หน่อย
ก็มีท่านเจ้าคุณนอเก็บเอาไว้
เมื่อก่อนเจ้าคุณนรเนี่ยแพงมากเลยนะครับพี่
เออราคาท่านเจ้าคุณนอสมัยนู้นเนี่ยจะเบียดเท่ากับหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ทิมและท่านเจ้าคุณนอเนี่ยคือราคาจะจะเบียดมาจากสามเกจิองค์นี้ตลอดเลยครับ
นี่เป็นนางเสน่ห์จันทร์ใช่ไหมครับผม
สุโขทัยก็จะมีกู่ต้นจันทร์กับกู่ตะเถนขึงหนังองค์นี้เป็นกู่ตะเถนขึงหนังครับ
ต้นจัน
สมัยก่อนเขาเก็บพระพวกนี้กันนะครับพี่เขาฮิตมากนะครับ
ผมถือว่าเป็นศิลป์ที่สวยมากเพราะเป็นศิลป์สุโขทัยซึ่งอายุมาสี่ร้อยปีแต่องค์นี้หกร้อยปีครับ
อ่าเพราะอันนี้เป็นศิลปะสุโขทัย
แล้วพวกพระกรุอย่างนี้พี่เคยได้แขวนไหมครับ
ไม่เคย ผมคิดอย่างว่าเออ
ความสุขทางใจล้วนๆ
ความสุขทางใจแล้วก็จะเก็บไว้ให้ลูกเป็นมรดกให้กับลูกต่อไป
นอนจะไม่ให้ลูก
ครับถ้าให้ลูกคุณต้องบิ้วให้เขารู้คุณค่าก่อนนะเขาถึงจะอินต่อมานี่ก็เป็นพระกรุเหมือนกัน
พระโลงหลังลิ่ม
หลังลิ่มเป็นเนื้อชินนะครับ
ชิ้นเงินครับพี่
เงินนะครับ เออ
วันนี้ก็สวยเดิมๆเนี่ยครับพี่
แต่ละองค์นี่แบบงามงดหยดย้อยองค์นี้หลวงปู่ทวด
บ้านตรงนี้เนี่ย
ต้องมีครับต้องมี
ก็อย่างที่บอกครับว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนี่ยเขาเชื่อว่าใครห้อยแล้วจะไม่ตายโหงนะครับคือพุทธคุณท่านเนี่ยเน้นเรื่องคุ้มครองให้เราเนี่ยปลอดภัยเนื้อว่าน
ครับเป็นว่าใช่ครับเป็นพระรอดครับ
เก้าเจ็ด
ปีเก้าเจ็ด
องค์นี้เคยติดที่สามงานพุทธมณฑลปีสามหก
โอ้โหสมัยนู้นเลยนะครับ
ครับ ไม่ใช่ธรรมดาครับพระมีใบเซอร์ติดรางวัลนะครับอย่างนี้เท่าไหร่ครับพิมพ์พระรอด
โอ้หลักหลายแสนแล้วครับ
อ่าต่อมาองค์นี้ผมก็เคยเห็นจากหนังสือพระอย่างเดียวเลย
อ๋อแต่เหรียญนี้สวยมากเลยนะครับปกติจะเจอจะหล่อตัวอักษรไม่ค่อยเต็มนะครับ
หายากนะ
ใช่ครับ
คือเหรียญนี้ก็มีประวัตินะครับเหรียญนี้ตอนแรกผมไม่ได้ตั้งใจที่จะเช่ามาผมรู้จักกับเฮียอยู่คนหนึ่งซึ่งเปิดแผ่นพระอยู่ในบำคลองเขาจะเลิกร้านเขาบอกให้ผมช่วยช่วยเช่าหน่อยตอนนั้นมีอยู่สององค์นะครับมีองค์นี้กับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงองค์นั้นก็สวยมาก
ครับ ครับ
แต่ขอโทษตอนนั้นผมไม่รู้จักหลวงพ่อทองสุข
อืม
แต่ผมรู้จักกับหลวงปู่รอดผมก็เลยเก็บองค์นี้เข้ามาขึ้นมา
ครับ ราคา
เป็นล้านครับพี่ตอนนี้ครับ
เป็นล้านอีกแล้ว
ใช่ครับภาพนี้หายากมากสร้างน้อยครับ
ผมให้ครูรักทายว่าองค์นี้ผมเช่ามาเท่าไหร่
โอ้โห คุณเขาจะโละเขาก็ต้องปล่อยราคาพิเศษคุณก็ต้องได้ราคาพิเศษผมว่าคุณน่าจะได้มาแสนหนึ่งอะ
ผมเช่าองค์นี้พร้อมตลาดแบบหกหมื่นห้า
ปีไหนครับพี่
สามสิบกว่าปีที่แล้ว
โอ้หลักก็ราคานั้นสมัยนั้นนะครับพี่
ราคาประมาณสมัยนั้นนะครับ
เออ
แต่สมัยนี้มันสื่อเยอะขึ้นคนก็รู้ทราบแล้วว่าสร้างน้อยหายากมากก็จะมีคนวิ่งไล่ตามซื้อนี่สวยๆแบบนี้เวลาเราไปบุกเขาอะเขาก็ไม่ค่อยมีใครอยากแบ่งกัน
เออ
เพราะว่าสร้างน้อยมาก
โดยเฉพาะเศรษฐีที่เป็นอยู่พื้นที่นั้นๆเนี่ย
โอ้โหอันนั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับ
เขาเก็บด้วยความหวงนะแบบเก็บแล้วล็อกเลยอ่ะก็เหมือนเขาแหละเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
เก็บแล้วเขาก็ล็อกเลยแหละไม่ได้ออกมา
ครับผม
ต่อมา อรุณเทพบุตรนะครับ
บางคนจะเรียกอย่างนั้นครับสมัยก่อนก็จะเรียกเป็นอรุณเทพบุตรสมัยปัจจุบันก็จะเรียกเป็นเป็นเสียนแหลมไปเป็นเสียนแหลมเสียนโล้น
ครับ ครับ
ครับ
พ่อแก้ววัดพวงมาลัย
หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยครับ
เหรียญพวกนี้บางคนไม่รู้จักแล้วนะ
ไม่รู้จักแล้วครับไม่มีหมุนเวียนในวงการแล้ว
มันก็จะไม่เหมือนแบบอย่างหลวงพ่อเดิมเลย
อ่าใช่ครับ
เนี่ยแต่ความจริงก็แบบโอ้โห มูลค่าเนี่ยไม่ได้แพ้กันเลย
พวกนี้สร้างน้อยมาก
สร้างน้อยครับสร้างน้อยมากครับ
ครับคือผมว่าเสน่ห์เนี่ยด้วยความเป็นแบบโบราณอ่ะมันจะมีเสน่ห์ในความที่แบบว่าพิมพ์ไม่ต้องชัดเป๊ะ
ครับ อ่าครับ
ใช่ครับ
สวยงามเหมือน
ครับ
รายละเอียดปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหมือนทุกวันนี้แต่แบบพอดูแล้วมันมีความขลังแล้วอ่ะอ่ะ บางกระพร้อม
ครับผม
อันนี้เป็นพิมพ์อะไรครับ
พิมพ์อรุณเทพบุตรครับ
หลวงพ่อคงนี่ก็จ่าจงคงอีนะ
ใช่ครับ
ก็เป็นยุคตั้งแต่อินโดจีนที่แบบว่าจตุรเทพครับทางด้านที่แบบว่าจะคุ้มครองป้องกันภัยเวลาที่จะสร้างพระเพื่อให้ทหารไทยเนี่ยห้อยคอไปคุ้มครองเพื่อที่จะ ไปรบไม่ว่าจะเป็นสงครามอินโดจีนที่เราต้องส่งทหารไปร่วมรบเนี่ยก็ต้องมีของดีที่ติดตัวแล้วขาดไม่ได้เลยว่าต้องหลวงพ่อจาดหลวงพ่อจงหลวงพ่อคงหลวงพ่ออี
ครับผม
ถึงจะอุ่นใจแล้วก็มานี้ที่เราพูดถึงวัดสุทัศน์พระสุนทรีวาณีได้มายังไง
ใช่ วานี ก็น่าจะเคเหมือนกันนะครับเพราะตอนนั้นผมจะเก็บไล่เก็บเอ่อพระหล่อ
แล้วทำไมถึงอยากได้พระสุนทรีวาณี
เป็นพระของผู้หญิง
คือ ใช่แล้วผู้ชายเนี่ยทำไมถึงอยากได้
อยากให้ภรรยาเอาไว้ใช้
แล้วภรรยาคุณเคยห้อยไหม
ติดตัวสมัยก่อนติดตัวอยู่ตลอดเวลา
อ๋อตอนนี้ก็เลยเอามาเก็บอีกแล้ว
มันเก็บไว้ก่อน
ครับเราข้ามมาทางด้านนี้นะครับหยิบมาปุ๊บก็จะเป็นพระแก้วมรกตปีสองสี่เจ็ดห้า
ครับ ครับผม
อันนี้เนื้อทองคำเหมือน
เนื้อทองคำครับ
อืมเขาเรียกว่าบล็อกอะไร
บล็อกพอกช่างครับ
บล็อกเพาะช่างซึ่งเขาจะมีบล็อกในบล็อกนอกนะ
ก็มีบล็อกเจนีวา
ห้างเตียนเซ้งนี่คือเพาะช่างนี่คือไทย
ครับ
อ่าถ้าข้างนอกก็เป็นเจนีวานิยมบล็อกนอกแพงกว่าใช่ไหม
แพงกว่าครับ
เจดีวาแพงกว่าครับ
แต่ผมมองพุทธศิลป์ของเนี่ยผมว่าพ่อช่างสวยกว่า
อืม
ในมุมมองของผมเองหน้าท่านจะหวานกว่าเจนีวา
ก็ช่างไทยอ่ะแกะพระพุทธรูปไทยก็น่าจะแบบ
น่าจะมีความชำนาญมากกว่าตรงนั้น
มากกว่าฝรั่งมาแกะ
ใช่ครับ
สวยงามมากครับ
มูลค่า
ตอนนี้ว่ากันหลายๆแสนนะครับพี่
องค์นี้องค์เล็กๆจิ๋วๆเดี๋ยวผมส่องดูก่อนนะนี่หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ประภามณฑลช่างรัศมีใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นเนื้ออะไรผมไม่ค่อยเคยเห็นสีเนี่ย
เป็นโลหะผสมนะครับพี่
เนื้อพรุน
พระเขาเขาล้างมาไงเขาใช้เขาใช้จนจนแบบ
ๆแล้วเบาแบบ
ก็ใช้จนพรุนมาอย่างเงี้ยครับ
ครับใช้จนพุนแล้วก็ล้างมันก็เลยสีออกอ่อนๆไม่เข้มมาก
ครับ
บางบางทีผมจะมองไว้ว่าเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนหรือเปล่าเลยเอาอันนี้ผมไม่แน่ใจ
อ่า
เป็นทองแดงเลยแหละครับพี่แต่ว่าพอโดนล้างโดนอะไรก็สีก็จางๆครับ
พอโดนละมาอย่างนี้
ไซส์เล็กนะที่ผมเคยเห็นเหมือนองค์จะใหญ่กว่านี้
ใช่ครับ มันบางองค์ตัด
เขามีหลายพิมพ์เหรอ
ตัดปีกกว้างแคบ
มาตัดปีก ปีกแค่ใช่ครับ
อ๋อครับผม
เขาจะมีตะไบเก็บข้างนะครับพี่
ครับ
ทำให้พระดูขนาดต่างกันนะครับ
ซื้อเท่าไหร่ดีอ่ะองค์เนี้ย
สภาพนี้ก็ต้องหลักแสนอยู่แล้วครับ
ครับ นี่ที่พูดมายังไม่เจอพระหลักหมื่นสักองค์เลยนะคุณ
พี่ก็น่าจะเก็บไว้ที่บ้านนะ
นี่ยังไม่รวมค่าทองที่ทำตลับหรือเลี่ยมมาด้วยนะ
บางร้านตรงนี้สวยมากเลยนะครับพี่เป็นรุ่นแรก
รุ่นแรก
หน้าตาชัดเลยอ่ะได้มายังไง
องค์นี้ได้มาจากเพื่อนอีกคนนึงตอนนั้น
ตอนนั้นสภาพนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตามตลาดประมาณแสนครับ
อย่างรุ่นแรกมีก็มีอย่างองค์เดียวไม่ได้ซื้อซ้ำเลยใช่ไหมครับผม
จริงๆพ่อปากน้ำเนี่ยผมมีอยู่ประมาณสี่องค์แต่เป็นของที่บ้าน
สี่องค์นี่คือรุ่นแรกหมด
รุ่นแรกหมดเลย
พูดง่ายว่าทันหลวงพ่อปลุกเสก
ถ้า
นี่เป็นพ่อปานขี่เม่นนะครับผมเม่นโบแปดจุดครับดูง่าย
พ่อปานวัดบางนมโคอยุธยานะครับผม
องค์นี้ที่บอกว่าเป็นของคุณพ่อใช่ไหมครับ
คุณพ่อเป็นของคุณพ่อ
เพราะว่าเลี่ยมแบบนี้สมัยนี้ไม่มี
ไม่มีแล้วครับ
เรียนโบราณเปิดหลังให้พระพุทธคุณออกมาได้
ใช่
เราก็อาศัยส่องดูเห็นเนื้อด้านหลังนะครับเพราะเจอตลับทองบางทีก็
แต่ผ้าสวยมากเลยนะครับ
และก็มาองค์นี้ครับหลวงพ่อเดิม สองสี่แปดสอง
สอง
สวยงามเพลินตาครับเมื่อกี้เหรียญหลวงพ่อเดิม
ครับผม
สองสี่แปดสองเป็นไงครับ
สภาพนี้ก็โอ้สวยครับ สภาพนี้ก็หลายๆแสนนะครับพี่ แต่ถ้ามีกระไหล่เต็มๆเนี่ยเป็นล้าน
เป็นล้านครับ
สองสี่แปดสองนะครับองค์นี้ครับผมองค์นี้จิ๋วจิ๋วเป็นเนื้อผงวัดพลับเหรอครับ
วัดพับครับ
ครับผมเป็นพิมพ์อะไรครับคุณปอมถ้าเขาพูดผิดเนี่ยเอาให้หน้าแตก
ไม่เป็นไรครับ
ครับ
เป็นพิมพ์ตุ๊กตาเล็กป่ะครับพี่
คือตุ๊กตาเล็กจะมีอย่างหลายๆอย่างแต่เนี้ยถือว่าเป็นที่สุดของพิมพ์ตุ๊กตาเล็กเขาเรียกพิมพ์ป๊อปอาย
ป๊อป
ป๊อปอายนี่คือมีมูลค่าสูงสุดในกลุ่มตุ๊กตาเล็ก
ครับ
ชักอะ แหมสวยงาม นี่ก็เช่าเพจจัวมาเหมือนกันเหรอครับ
องค์นี้เป็นพระเก่าของน้องชายผมเป็นน้องชายลูกพี่ลูกน้องกันแล้วก็เป็นญาติกัน
ญาติกัน ครับ
แล้วก็เขาเอามาขายผมก็เลยรับซื้อขึ้นเอาไว้
แสดงว่าจริงๆคือก็เล่นพระจริงจังไปศึกษากับเฮียจัวไปศึกษาคนนู้นคนนี้แล้วก็มีการดูซื้อขายจริงจังเลย
ซื้อขายจริงครับแล้วก็ดูเองด้วย
จำพิมพ์ดูจำเนื้อเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับพอเราได้ปุ๊บเนี่ยผมก็ได้ให้เฮียโจดูให้เฮียบอกผ่านก็คือผ่านก็คือจบตรงนั้นเลย
โอเค
แท้ก็จบพอ
แท้จบก็พอ
เพราะถ้าเราเก็บถูกทางนี่มูลค่าก็เพิ่มอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวพวกเงินวัดบางคลาน
อันนี้จอบเล็ก
ได้มาไง
องค์นี้ก็มีประวัติครับนั่งอยู่ที่บ้านนั่งอยู่ที่ร้านเปิดร้านเอ่อขายของเด็กเล่นอยู่เนี่ยครับก็มีลุงแก่ๆอยู่คนนึงเดินผ่านหน้าร้านมาแล้วก็เดินเข้ามาก็เดินมาว่าหนูลุงไม่มีตังค์
ครับ พล็อตนี่เป็นพล็อตมาตรฐานใช้มาตั้งแต่โบราณหลายสิบปีแล้วคุณก็เชื่อเขา
เออลุงลุงลุง ก็ขอดูครับลุงก็หยิบมาให้ดู
เขาขอเท่าไหร่
มาเขาก็หกพัน
หกพัน
กี่ปีที่แล้วครับ
สามสิบปีแล้ว
โอ้
อ่า
ถือว่าวัดใจเอาแล้วกันเราก็อยากเทสสายตาตัวเราเองว่าเราได้วิชามาขนาดไหนวัดเลยตกเย็นไปหาเฮียผมลองวัดตัวมาองค์นึง
เออ
ก็ถามเอามาเท่าไหร่หกพันแกก็แกก็ยิ้มบอกก็อืมใจผมแป้วนะครับว่าเออตอนแรกแต่เฮียก็บอกว่าไม่มีปัญหาหรอกพระดูง่ายแต่ว่าศึกศึกค่อนข้างเยอะ
อืมจ่ายเท่าไหร่ดีครับองค์นี้ถ้าผมอยากได้
ครับผม ก็ก็เกินเกินหกแสนนะครับพี่
หกแสนหยิบเลยองค์ต่อไป
ครับผม อันนี้เป็นหลวงปู่ศุขนะครับพิมพ์พิมพ์แขนชิด
พิมพ์อะไรนะ
แขนชิดครับพี่
แขนชิดอ่า หลวงหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าชัยนาทนะครับอันนี้เป็นปิดตาเนาะ
ใช่ครับ
ปิดตาแบบนี้ก็จะไม่เหมือนปิดตาแบบหลวงปู่โตะ
ใช่ครับ
ถูกป่ะเพราะนี่เป็นแนวปิดตามหาอุด
ใช่ครับ
ก็เน้นเรื่องป้องกันแต่ว่าปิดตาหลวงปู่โตะนี่เป็นแนวแบบว่าปิดตา
เมตตา
เมตตาค้าขายอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่าแนวบูถ้าถามอีกแบบหนึ่งว่าองค์ไหนได้มายากมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีทุกอย่าง
ราบเรื่นราบเรื่นหมด
เรียบง่าย เพราะฉะนั้นก็การเก็บเนี่ยก็สบายๆตลอด
ใช่ครับ
อ่าตามภาษาเศรษฐีไง
ใช่ครับ
ผมอะอยากได้บางองค์ผมต้องเก็บออมเงิน
ครับ
สะสมตั้งเยอะต้องไปขายองค์นู้นขายองค์นี้เพื่อรวมตังค์มาซื้อองค์ที่เราอยากได้
เหมือนกันครับพี่
แต่เขานี่แบบว่าเรียบง่าย
สบายทุกองค์
เออก็ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าสนใจแต่ผมชอบวิธีของคุณอย่างหนึ่งก็คือจ่ายตังค์ซื้อองค์ครูมา
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็มาส่องทุกวัน
ศึกษาครับ
เพราะว่าเป็นของที่เราจับต้องได้ส่องได้ทุกเวลาที่เราต้องการ
ครับ
ขอเสริมนิดนึงครับคือเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปเยอะใช่ไหมคุณปอมเดี๋ยวนี้การซื้อขายมันซื้อขายผ่านอินเทอร์เน็ตมันต้องดูรูปเรากลั่นกรองการรูปบางคนเนี่ยก็ดูรูปเสร็จปุ๊บโอนคราวนี้คุณมั่นใจได้ขนาดไหนว่ารูปเนี่ยมันแท้ถ้าคุณไม่แม่นจริงๆ
ใช่
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมเตือนนักสะสมหลายๆคนว่าศึกษาก่อนสะสมมันจะดีที่สุด
ใช่ครับถูกครับ
แหมก็คุยกันเพลินเลยครับ แล้วก็จะมีพระเด็ดๆอีกหลายองค์นะครับคิดว่ามันจะยาวไปเดี๋ยวขอแบ่งออกเป็นสอง episode นะครับสำหรับพระของคุณเฉยในคนค้นพระในวันนี้นะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับ